ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า วันป๋ากองที่เมืองยู้หรือวันปลากองที่เมืองยู้นั่นเองครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเมืองยู้ก่อนนะครับ เมืองยู้ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของรัฐฉาน ประเทศเมียนมาครับ มีนิทานปรัมปราในตำนานพระเจ้าเลียบโลกของชาวไทยลื้อได้กล่าวเอาไว้ว่า ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จเดินทางมาโปรดสัตว์ พระองค์ได้เดินทางมาถึงเขตเมืองยู้ในสมัยนั้น ผู้คนในเมืองยู้ยังไม่รู้จักพระพุทธศาสนา เมื่อรู้ข่าวว่ามีนักบวชผู้มีบุญได้เดินทางมาถึงบ้านเมืองของตน ชาวเมืองยู้ในสมัยนั้นจึงพากันนำเอาไม้กวาดหรือที่ชาวไทยลื้อเรียกว่ายูออกมาปัดกวาดตามบ้านเรือน และถนนให้สะอาดตาเพื่อต้อนรับผู้มีบุญ เมื่อพระพุทธองค์ได้มาถึงและได้เทศนาธรรม ชาวเมืองยู้จึงได้รับเอาพระพุทธศาสนานับตั้งแต่นั้นมาครับ พระพุทธองค์ได้เห็นชาวเมืองนำไม้กวาดหรือที่ชาวไทยลื้อเรียกว่ายูมาปัดกวาดครั้งนั้น พระองค์ได้ทรงทำนายเอาไว้ว่า ต่อไปในภายภาคหน้า เมืองแห่งนี้จะมีชื่อว่าเมืองยูตามชื่อยูหรือไม้กวาดนั่นเอง ต่อมาผ่านไปนานหลายชั่วอายุคน เสียงเรียกชื่อเมืองจึงเพี้ยนจากเมืองยูมาเป็นเมืองยู ที่แปลว่าเข็นไปหรือดันไปในภาษาไทยลื้อนั่นเองครับ ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่เมืองยูส่วนใหญ่เป็นชาวไทยลื้อครับ มักถูกเรียกคู่กับเมืองยูเมืองหลวย หรือเมืองยูเมืองยองครับ เมื่อทุกท่านได้รู้จักกับเมืองยูกันดีแล้ว คราวนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ พ่อหนานดีที่เมืองยูท่านได้เล่าให้ผมฟังว่า ที่เมืองยูนั้นจะมีวันป๋ากองหรือวันปลากอง ปีหนึ่งจะมีเพียงหนเดียวคืนเดียวเท่านั้นครับ ท่านเล่าไว้ว่า ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เมื่อถึงเดือน5ขึ้น5ค่ำตามจันทคติของชาวไทยลื้อจะตรงกับช่วงเดือนมีนาคมของไทยเรา ซึ่งเมืองยูนั้นจะติดแม่น้ำที่มีชื่อว่าแม่น้ำหลวยนั่นเองครับ เมื่อถึงเดือน5ขึ้น5ค่ำทุกๆปีตอนกลางคืน ปลาทุกๆชนิดที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำหลวย จะกระโดดออกมากองกันตามหาดทราย ประมาณช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง ปลาตัวหนึ่งกระโดดออกมาตัวที่สองออกมา และตัวที่สามที่สี่ที่ห้าก็กระโดดออกมาเรื่อยๆ กระโดดออกมาเรื่อยๆ กองกันขึ้น กองกันขึ้นสูงจนดูเหมือนพระธาตุปลาเลยทีเดียว ซึ่งถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมาก ปีหนึ่งจะมีเพียงแค่หนเดียวเท่านั้น ผู้คนที่เมืองยู้เมื่อถึงเดือน5ขึ้น5ค่ำตอนกลางคืน ชาวบ้านจะพากันนำเรือขึ้นแม่น้ำไปอยู่ตามหาดทรายต่างๆ และนำกระสอบไปใส่ปลาด้วย เมื่อถึงเวลาปลาก็กระโดดออกมา ชาวบ้านก็ช่วยกันเก็บปลาใส่กระสอบ จนได้ปลาเต็มกระสอบเต็มเรือ ใกล้สว่างจึงนำเรือขนปลากลับมาบ้าน ปลาเยอะมากและสนุกมาก ชาวบ้านก็นำปลาที่ได้ไปขาย และแจกจ่ายแบ่งกันกิน หลังจากผมได้ฟังพ่อหนานดีท่านเล่าให้ฟังแล้วสำหรับผม ถือว่ามันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์และน่าเหลือเชื่อมากๆครับ แต่มันเป็นเพียงแค่ ท่านได้เล่าให้ผมฟังเท่านั้น ผมอยากไปเห็นกับตามากจริงๆครับ แต่เรื่องนี้ท่านยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงๆนะครับ ผมเองก็ยังคิดว่าเมื่อถึงวันนั้นก็อยากไปดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ แต่ชาวบ้านที่เมืองยู้ทุกๆคนก็ยังยืนยันว่าเรื่องนี้มีจริง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ ใครที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวแถวแถวเมืองยู้ในช่วงประมาณเดือนมีนาคม ก็ลองไปดูไปทดสอบความเป็นจริงกันได้นะครับ แต่เนื่องจากเมืองยู้เดี๋ยวนี้เป็นเมืองที่ติดกับชายแดนกับประเทศจีน จึงกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรม แม่น้ำหลวยถูกสร้างเป็นเขื่อนพลังงานไฟฟ้า โรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมากมาย ผมคิดว่าในอนาคต เรื่องนี้อาจจะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้นก็เป็นได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วผมจะหาเรื่องราวที่น่าสนใจและแปลกๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกครับผม ขอบคุณครับ